มีใครรู้บ้างว่าในแอป CapCut นอกจากปรับหน้าใสแล้วยังปรับให้ฟันขาวได้ด้วยนะทุกคนนี่คือใช้บ่อยมาก
เนี่ย วิว
ถ้าไม่ใช้นี่คือไม่ได้เลยเหลืองมากทุกคน
ฟัน
มาค่ะ จบปัญหานี้กัน
อวสานฟันเหลืองด้วยเจลม่วงเคลือบฟัน
คือในเซ็ตเขามีแถมแถบวัดสีฟันมาให้ด้วยนะทุกคน วิวลองวัดดูแล้วนะคะ ความเหลืองของฟันเนี่ยอยู่ที่ประมาณระดับที่ สิบสี่ ที่เลือกตัวเนี้ยเพราะเขาบอกว่ามันเทียบเท่ากับสกินแคร์ที่ใช้บนใบหน้าได้เลยนอกจากเขาช่วยทำความสะอาดช่องปากแล้วเนี่ยช่วยปกป้องผิวฟันแบบระยะยาววิธีใช้ก็ใช้เหมือนยาสีฟันทั่วไปเลยทุกคน OTOOTH ลงบนแปรงสีฟันแล้วก็แปรงได้เลยค่ะ
ค่ะ นะ ช่วย วิ บีบ
ประมาณ สาม นาทีแล้วสาเหตุที่เขาเป็นสีม่วงเพราะว่าเขาเป็นสีที่ตรงข้ามกับคู่สีเหลืองก็เลยเป็นการช่วยปรับให้ฟันของเราเนี่ยขาวขึ้นจากเทคโนโลยีแสงสีม่วงแล้วเนี่ยเขายังมีเทคโนโลยีการสร้างฟิล์มเคลือบผิวฟัน
แล้ว เนี่ย เหลือง นอก
จะเป็นการสร้างฟิล์มบางๆสารฟอกฟันขาวติดอยู่บนผิวฟันด้วยนะเขาไม่ทำให้ชั้นฟันถูกทำลายนะว่าเขาผสานถึง
จะ ไม่ นะ เพราะ
สาม เอนไซม์เข้าด้วยกัน ต่างจากการฟอกฟันขาวแบบเดิมๆที่ใช้สารเคมีหรือแสงในการกระตุ้นก็ยังมี
เจอ แล้ว
เอช ซี เอช ที่เป็นซิลิก้าเกรด high-end ขจัดคราบสิ่งสกปรกได้แบบละเอียดเนี่ยแปรงแล้วรู้สึกปากสะอาดสดชื่นมากๆจะตามวิวแปะพิกัดไว้ให้ที่ตะกร้าตรงแคปชั่น
จะ